มงคลหรือไม่สิริมงคล มงคลที่แท้จริงคืออะไร สัตว์เหล่าใดประพฤติกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตในเวลาเช้า เช้านั้นคือฤกษ์ดียามดีขณะดีรุ่งดีมงคลดีสว่างดี ของสัตว์เหล่านั้น
อ่าใช่
มงคลพระเจ้าไม่เคยบอกเลยว่า รดน้ำมนต์แล้วเป็นมงคล มันเป็นมงคลของใคร ใครเป็นคนบัญญัติ
อ๋อ
อ่ามันต้องถามว่าใครบัญญัติ นะ พระศาสดาบอกว่า สมณพราหมณ์บางพวกในโลกเนี้ยฉันโภชนะที่เขาถวายด้วยศรัทธาแล้ว ท่านเหล่านั้นยังสำเร็จการเป็นอยู่ด้วยการเลี้ยงชีวิตผิด เพราะทำเดรัจฉานวิชาเห็นปานนี้อยู่คืออะไร ดูหมอดูฤกษ์ดูยามสะเดาะเคราะห์ปลุกเสกรดน้ำมนต์พรมน้ำมนต์มันของสมณพราหมณ์เหล่าอื่น มันไม่ใช่ของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าตรัสเรื่องนี้ไว้ถึงสิบสามพระสูตร หนึ่งพระสูตรพระองค์บอกว่าตถาคตไม่เคยทำสิ่งเหล่านี้ อีกสิบสองพระสูตรสั่งห้ามภิกขุในธรรมวินัยนี้ทำ ตกลงแล้ว ที่โยมเห็นภิกขุทำภิกขุทำตามพระพุทธเจ้าหรือทำตามปริพาชก นะ พิจารณาให้ดีก่อน นะ อันไหนเกิดก่อนกันข้อมูลนี้เกิดก่อนหรือภิกขุของเราที่เราไปเห็นเกิดก่อน อันนี้ สองพัน กว่าปีนะ นะ ภิกเออภิกขุเราอายุกี่ร้อยปีกัน
สาธุค่ะ
นะอันนี้ สองพัน กว่าปี เอาแค่สมัยรอหนึ่งเนี่ยสองสามสามหนึ่งมีภิกขุรูปไหนเกิดทันปีสองสามสามหนึ่งบ้าง นะยังไม่เกิดสักคน รอห้าปีสองห้าสามหนึ่งถึงสองสี่สามหกมีใครเกิดทันบ้าง ไม่มี ก๊อปปี้กันมาตลอดข้อมูลเดียวกันเลย ดังนั้น ในหนังสือเล่มนี้ทุกพระสูตรจะบอกเล่มหน้าข้อของฉบับสยามรัฐไว้ให้หมด โยงไปข้อมูลเดิมเห็นนะ ในพระสูตรพระสูตรที่สิบสี่ มหาจัตตารีสกังธรรมปริยายังพระสูตรนี้บอกเลยว่า อริยะบุคคลไม่ทำเดรัจฉานวิชา ใครทำไม่ใช่อริยะพอโยมบอกอู้อริยะเขาทำเขา ปรุงแต่งเองซะแล้วขัดแย้งกับธรรมะของพระผู้มีพระภาคซึ่งพระองค์ให้เป็นศาสดาแทนตกลงโยมจะเชื่อศาสดาหรือเชื่อสาวกที่จำมาผิด อ่าวัดศรัทธากันแล้วเห็นไหม สองพันกว่าปีมันคลาดเคลื่อนมาเรื่อยมาเรื่อยมาเรื่อย อาตมาก็สงสัยมันจะตกลงมันทำได้ไม่ได้เนี่ยแล้วตกลงจะเชื่อใครแล้วตกลงจะฟังใคร นะ ภิกขุกลุ่มหนึ่งบอกไม่ทำภิกขุกลุ่มหนึ่งบอกทำแล้วตกลงแล้วภิกขุสองกลุ่มนี่มัน มีวาทะที่ขัดแย้งกัน นะ เหมือนกับภิกขุกลุ่มหนึ่งใช้จีวรสีหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งใช้จีวรอีกสีหนึ่ง ตกลงแล้วจีวรมันควรจะเป็นสีอะไร ภิกขุกลุ่มหนึ่งไม่รับเงินทองภิกขุกลุ่มหนึ่งรับเงินทองเอ๊ะตกลงแล้วภิกขุมันรับเงินได้หรือเปล่า ภิกขุกลุ่มหนึ่ง ฉันมื้อเดียวภิกขุกลุ่มหนึ่งฉันสองมื้อเอ๊ะตกลงแล้วภิกขุในธรรมวินัยนี้มันฉันกันละกี่มื้อกันเนี่ยหรือฉันสามมื้อได้ เคยคิดจะหาคำตอบบ้างไหมหรือช่างหัวมันเนอะเดี๋ยวก็แก่ตายหมดแล้วนะ แล้วตกลงนี่มันจะรู้ความจริงอะไรกันบ้างเนี่ย แล้วธรรมะที่โยมไปบอกลูกหลานโยมก็บอกผิดตลอดนะจริงไหมอ่า ภิกขุรับเงินทองได้ไหมก็ไปอ่านดูสิอริยวินัยเนี่ยเล่มโตๆเนี่ย พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้ สองพัน กว่าปีแล้วว่าอันหนึ่งภิกขุใดรับก็ดีให้รับก็ดีซึ่งทองเงินหรือยินดีทองเงินอันเขาเก็บไว้ให้ก็ดีเป็นนิสักคียปาจิตตี ภิกขุรับเงินทองต้องอาบัติปาจิตตีเงินทองเป็นนิสักคีต้องสละทิ้งท่ามกลางสงฆ์ เห็นไหมอาตกลงเรารับได้ไม่ได้ใครรับได้เอาคุณเถียงกับบัญญัตินี้ไหมล่ะ น่า ตกลงแล้วภิกขุต้องทำตามใครคิดเองเหรอ หรือทำตามพระพุทธเจ้าตกลงคุณเข้ามาสู่ธรรมวินัยของใคร ใช่ไหม อ่ามันต้องต้องไล่กันอย่างนี้ไล่เหตุไล่ผลเอาความจริงมาพูดไง เราไม่ได้พูดเอาความถูกใจเราเอามาพูดความจริง เราอยากจะรู้ว่าของจริงคืออะไร พุทธเจ้าบอกว่าภิกขุในธรรมวินัยนี้ฉันอาหารเพียงวันละหนึ่งหน แม้นี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง มีบัญญัติที่ห้ามภิกขุฉันเกินวันละหนึ่งหนต้องไม่รู้กี่ข้อ แต่ก่อนบัญญัติเนี่ยภิกขุฉันวันละสามมื้อบิณฑบาตวันละสามเวลา กลางคืนก็บิณฑบาตโยมเคยเห็นภิกขุในธรรมวินัยนี้บิณฑบาตกลางคืนไหม เขาบิณฑบาตกันไหม ตีหนึ่งเที่ยงคืนห้าทุ่มในกรุงเทพมีไหม มีใครไหมจังหวัดไหนมีไหมนี่เห็นไหมเขาทำเป็นปกติไหมบิณฑบาตกลางคืน ครั้งพุทธกาลมี ก่อนพุทธเจ้าบัญญัติ นะ อุทายีนี่แหละเป็นคนบิณฑบาตเองนะมันเล่าให้พุทธเจ้าฟังเนี่ยนะ ภิกขุในครั้งพุทธกาลฉันเย็นเช้ากลางวัน สามมื้อ แต่พุทธเจ้าฉันมื้อเดียวมาตลอดนะ แต่ครั้งแรกเนี่ยยังไม่บัญญัติเพราะเร่งเอาเรื่องความเพียรอย่างเดียว ศีลไม่ต้องพูดกัน บรรลุไปเลยบรรลุไปเลยเป็นอรหันต์ไปเลย แต่พอหมู่คณะมากขึ้นอืมไม่ได้ละ พุทธเจ้าบอกหมู่สัตว์เลวลง สิกขาบทต้องมีมากขึ้นไม่งั้นพระสัทธรรมจะหายสูญหายไปจากโลก ก็เริ่มบัญญัติ สั่งประชุมสงฆ์ครั้งที่หนึ่งงดมื้ออะไร งดมื้ออะไรดีเดาสิ งดมื้อกลางวัน เหลือฉันเย็นกับเช้า เย็นคือมื้อแรกที่เขาฉันนะเช้าคือมื้อรองนะเราฉันเช้ากลางวันเย็นเขาฉันเย็นเช้ากลางวันนะอืมเห็นนะ อ่านต้องจับประเด็นดีๆเพราะกว่าจะหาเดินบิณฑบาตหาอยู่หากินมาได้เย็นแล้วเพิ่งได้ฉันนั่น นะ พระองค์ให้เวลาในการแสวงหาอาหารหนึ่งวัน คือกลางวันตั้งแต่ดวงอาทิตย์ขึ้นถึงดวงอาทิตย์ตกมันต้องได้บ้างดัก นะบ้านนี้ไม่ให้บ้านหน้าก็ให้บ้านหน้าไม่ให้บ้านโน้นก็ให้หมู่บ้านนี้ไม่ให้ไปหมู่บ้านต่อไป เออมันต้องมีคนจาคะสักคนละวะใช่ไหมอ่า เนี่ย จากนั้น ประชุมสงฆ์ครั้งที่สองสั่งงดมื้อเย็น เหลือเช้ามื้อเดียว เห็นไหม แล้วก็ฉันมื้อเดียวมาตลอด ดังนั้นศาสดาไม่เคยบัญญัติการฉันเพลไม่มีในโลก นะ ไม่มีสักพระสูตรหนึ่งคิดกันเองอ่าคิดกันเองเห็นไหม โยมก็อ่ะ ตกลงยังไงนะพระฉันเพลเต็มไปหมดเลยใช่ไหมอ่า ก็ไม่เป็นไรหรอกใครจะฉันยังไงก็ตามแต่ถ้าโยมอยากจะรู้ว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไรโยมก็จะได้เลือกได้ จะได้รู้ความจริง ไม่ใช่เรามานั่งโกหกกันยันตายใช่ป่ะอ่า แล้วข้อมูล สองพัน กว่าปีมีไว้ทำอะไรบรรพบุรุษเราบุรพกษัตริย์ไทยทำไว้ทำอะไรรัชกาลที่หนึ่ง นิมนต์ภิกขุมาสองร้อยกว่ารูปมานั่งลอกพระไตรปิฎกทำอะไรรัชกาลที่ห้านิมนต์ภิกขุมาร้อยกว่ารูปมาที่วัดพระแก้วเพื่อมาเปลี่ยนจากอักขระขอมาเป็นอักขระสยามแล้วทำแจกไปทั่วโลกแจกห้าร้อยกว่าอารามทั่วประเทศทำเพื่ออะไรสละราชทรัพย์ของตนเอง สองพัน ช่างทำเพื่ออะไร ใช่ไหมเพราะต้องการให้ประชาชนชาวไทย ประชาชนของท่านรู้คำสอนที่ถูกต้องเข้าใจไหมเออ
ขอบพระคุณค่ะ สาธุค่ะ
นะอืม